มันจะกลัวไปหมดเลยอย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนมาพูดเรื่องประเด็นหมอดูเนี่ยหมอดูพยากรณ์แม่นมากเลยเรื่องแผ่นดินไหวอาจารย์ด่าฉ่ำเลยเมื่อวาน คนขึ้นมาดูเกือบหมื่นคน ด่าเละเลยเมื่อวานมันนั่งปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อแชร์กับเรื่องหมอดูแม่นมากหมอดูคนนี้พยากรณ์เรื่องแผ่นดินไหวไว้ อาจารย์ซัดแหลกเลยเมื่อวานนี้เพราะอะไรมันขาดปัญญานี่ไม่เรียกว่าความเห็นผิดแทนที่จะช่วยกันแชร์คุณหมอเก่งมากเลยอพยพคนไข้ได้รวดเร็วไม่มีใครเป็นอันตรายตึกตรงนั้นเป็นอย่างนี้ช่วยกันแจ้งช่วยกันอะไรให้กำลังจิตกำลังใจต่ออาสาสมัครทีมงานต่างๆเข้าไปกู้ภัย แต่มีคนปัญญาอ่อนบางกลุ่มบางคนไปนั่งแชร์กันหมอดูดูแม่นมากเลยเนี่ยว่าจะเกิดเหตุการณ์เห็นไหมเนี่ยไม่เตรียมตัวกันไม่มีการแจ้งภัยกัน เขากำลังทำอะไรกันอยู่มาฉวยโอกาสแบบนี้ใช้ไม่ได้ฉวยโอกาสในการชื่อเสียงหาชื่อเสียงเงินทองให้กับตัวเองหาชื่อเสียงกับความเชื่อของตัวเองนี่เรียกว่าฉวยโอกาสจากความทุกข์ของชาวบ้านเพื่อการตอบสนองต่อความโด่งดังของตัวเองใช้ไม่ได้ อาจารย์ไม่ได้ไปว่าตัวหมอดูนะไม่ตัวหมอดูอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้เพราะคนเองว่าคนปัญญาอ่อนมันนั่งแชร์กันเนี่ย อีพวกเราเนี่ยตัวดีก็โถนตีกับบาลก็ให้นะ ประมาณนี้
นะคะพอพูดถึงเรื่องราวของหมอดูเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ต้องเคยดูดวงมาบ้างแหละรวมถึงตัวหนูด้วยนี่เป็นคำถามของหนูเลยแล้วกันอาจารย์คะเราควรเชื่อหมอดูไหมคะ
แล้วมึงไปเชื่อมันทำไมล่ะ ก็อาจารย์ตั้งคำถามเมื่อวานเนี่ยหมอดูแม่นมากหมอดูแม่นมากพยากรณ์หมดเลยว่าสถานที่ตรงไหนอะไรยังไง อาจารย์ตั้งคำถามเดียวแล้ว ตอบกูหน่อยไปดูรู้อนาคตแล้วแก้อะไรได้ ไม่ได้มันบอกว่าตึกจะถล่ม แล้วอะไรอ่ะ ถ้ามันตึกถล่มจริงทำไมไม่บอกล่วงหน้าล่ะเขาจะได้อพยพคนออกก่อน ถ้าอพยพคนออกก่อนมันจะได้มีคนตายไงมันจะไม่ได้มีคนตายเพราะอุบัติเหตุอุบัติภัยเหล่านั้นเวลาจะเกิดอะไรพยากรณ์มาแล้วมันจะได้มีวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ทุกวันนี้มันพยากรณ์กันมันแก้อะไรได้ มีแต่เราเนี่ยไปมโนเพ้อพกคิดเอาเองว่าแก้ได้ เช่นผัวทิ้งอาจารย์จะทำยังไงดีให้ผัวกลับมาเราก็เลยไปทำอะไรหมอดูบอกว่าเดี๋ยวทำพิธีแก้ให้ก็เลยไปอะไรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีกรรมลงหน้าทองเอาทองแผ่นทองไปปิดในลิ้นมีสาลิกาลิ้นทอง เดี๋ยวผัวกลับมา ใช่มันกลับมาแน่มันกลับมาพร้อมเมียน้อยด้วยมันเอาเข้ามานอนอยู่ในบ้านหลังเดียวกับมึงนั่นแหละปัญหากลับมาไงแต่พวกคนอื่นมาด้วยยินดีไหมล่ะก็ไม่ยินดีถูกต้องป่ะคำถามคือเราไปแก้ด้วยความเชื่อเราคิดว่ามันจะสามารถทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้แต่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ เราคิดเองเราเข้าใจเองเพราะเราเกิดความอะไรความกลัวเมื่อเราเกิดความกลัวใครแนะนำให้เราทำอะไรทำไหม ทำคนมันมีความทุกข์ใจอ่ะผัวนอกใจอ่ะมันมีวิธีอะไรให้ผัวกลับมาได้มันยอมทำทุกอย่าง คนมันกำลังเกิดความทุกข์อยากจะสอบติดอ่ะอยากสอบติดราชการอ่ะแต่มีคนแนะนำว่าทำพิธีนี้สิไปบนบานศาลกล่าวตรงนี้สิรับรองติดแน่นอนเดี๋ยวเขาติดกันมาเยอะแยะแล้วความกลัวว่าจะไม่ติด มันก็เลยไปอะไรไปแก้ตามเขาแต่ความเป็นจริงมันได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราเชื่อหมอดูเชื่อร่างทรงเชื่อการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่เชื่อในการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเอง อันนี้เรียกเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไม่มีความฉลาดในการใช้ชีวิตเพราะเราลืมไปหรือเปล่าว่าทุกอย่างในการใช้ชีวิตของเรามันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจะดีจะเลวต้องเป็นผู้รับผลด้วยตัวเราเอง คำถามคือทุกวันเนี่ยเรารับผลจากการกระทำตัวเองไหม ใช่อาจารย์กินน้ำเข้าไปเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปฉี่ไหมต้องไปฉี่แน่นอนหนีได้ไหม หาวิธีไหมอาจารย์หน่อยอาจารย์ไม่อยากเดินไปฉี่ขี้เกียจเข้าห้องน้ำเกลียดห้องน้ำมากกูไม่อยากเข้าตามต้นไม้กูก็ไม่อยากยกขาฉี่เหมือนกัน ทำยังไงดีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้ไหมทำพิธีกรรมแก้กรรมตัวนี้ได้ไหมใครทำได้ไม่มีเพราะอะไรมันเป็นธรรมดาของธรรมชาติของร่างกายเราที่เมื่อกินเข้าไปต้องขับถ่าย นั่นเรียกว่าการสร้างเหตุคือสร้างเหตุแห่งการดื่มการลิ้มรสเข้าไปแล้วก็ต้องขับถ่ายออกมาตามกระบวนการตามเหตุตามปัจจัยของกระบวนการทางร่างกาย เช่นเดียวกับวิถีการกระทำในชีวิตของเรากระทำกรรมอะไรไว้วิบากมันต้องรับผลไปตามเหตุตามปัจจัยแบบนั้นไม่สามารถเดินหลีกเดินหนีจากมันได้เพราะอะไรเราได้ลงมือทำมันเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อลงมือทำแล้วต้องได้รับผล การไปดูดวงเราต้องการแก้ไขอดีตหรืออนาคต เราลองตอบเป็นตัวแทนทุกคนเลย เราแก้ไขอดีตหรืออนาคตในการไปดูดวง
เป็นแค่อนาคตค่ะ
แก้อนาคตได้ไงในเมื่ออนาคตมันยังไม่เกิดขึ้น
มันทำให้มีสติมากขึ้นไงคะอาจารย์ว่าอ๋อ ถ้าสมมติว่าหมอดูทักว่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะได้ไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมแม่ ไม่ใช่หมอดูไหม
แน่ใจเหรอ มึงแน่ใจเหรอว่าจะไม่ทำหมอดูเต็มประเทศทำไมพวกมึงยังเป็นหนี้กันอยู่ทั้งที่รู้อยู่ว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก ถ้าหมอดูสามารถเตือนเราให้เราเนี่ยรู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายได้จริงทำไมยังนั่งเป็นหนี้หัวโดกันอยู่ล่ะ ทำไมยังมีความทุกข์ร้อนร้องไห้น้ำตาไหลกันอยู่ล่ะ ถ้ามันบอกว่ามันสามารถแก้ไขความทุกข์ในอนาคตให้เรามีความระมัดระวังว่าผัวเราจะนอกใจเราในอนาคตอ้าวทำไมสุดท้ายใบหย่าเต็มประเทศล่ะ เรารู้ไหมว่าการจดทะเบียนสมรสในประเทศไทย 100% มีทะเบียนหย่า 80% ที่จดทะเบียนสมรสอยู่ในปัจจุบันแค่ 20% เท่านั้น ใน 20% เนี่ยมี 10% ที่ถือทะเบียนสมรสอยู่แต่แยกกันอยู่แล้วถึง 10% แต่มันยังไม่หย่าเพราะอะไรมันยังตกลงผลประโยชน์กันไม่ได้ มีแค่ 10% เท่านั้นที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วรักกันอยู่ในปัจจุบันจริงๆแต่บางคนก็เริ่มล่อแร่ละหองละแหงอยู่กลับมาดีกันได้บ้างเริ่มกำลังจะแตกแยกกันบ้างมันเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะสุดท้ายที่มันรักกันแบบยังมีทะเบียนสมรสอยู่หรือมันรักกันจริงๆโดยที่ไม่มีความทุกข์ร้อนต่อกันไหนใครว่าแก้ไขอนาคตได้ไม่มีใครแก้ไขอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นได้ ใครแก้ไขพรุ่งนี้ได้บ้างยกมือขึ้น แก้เราเนี้ยแก้พรุ่งนี้ให้ดูหน่อยไม่มีใครแก้ได้ก็อะไรก็มันยังไม่ถึงพรุ่งนี้มันจะแก้ยังไง พรุ่งนี้จะกินอะไรตอบได้ไหมได้ตอบได้ว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรเราเลือกไว้ก่อนแต่กินแล้วจะเป็นยังไงมีใครรู้ไหมไม่รู้เพราะอะไรมันยังไม่ได้กินมันยังไม่เกิดเหตุปัจจัยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเมื่อไม่มีอะไรปรากฏไม่มีอะไรเกิดปรากฏความทุกข์ร้อนย่อมเกิดเพราะสิ่งนั้นไม่ได้เพราะอะไรก็มันยังไม่เกิดพรุ่งนี้ยังไม่มาเราจะทุกข์ร้อนเพราะพรุ่งนี้ไม่ได้ แต่ที่เราทุกข์ร้อนเพราะพรุ่งนี้ได้เพราะอะไรเพราะเราไปนึกคิดติดตึกกังวลถึงมัน คำถามคือถ้าเราไม่กังวลถึงมันจะทุกข์ร้อนเพราะมันได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นโดยมากเรามักจะวิ่งแก้อดีต อดีตที่ผ่านมาคืออะไรมันจบไปแล้วเช่นบางคนไปดูดวงแล้วบอกว่ามีเด็กตาม ไปทำอะไรมาทำแท้ง อาจารย์ขอวิธีการแก้ทำแท้งหน่อยเพื่ออะไรเพื่อให้อนาคตมันดีขึ้น เราแก้อดีตเพื่ออนาคตถูกต้องป่ะ นี่วิธีทางโลกนะวิธีความเชื่อเราแก้อดีตเพื่อให้อนาคตดีขึ้นทุกคนในที่นี้พยายามจะกลับไปแก้อดีตเพื่อให้อนาคตดีขึ้น ทำไมถึงบอกว่าเราแก้อดีตเพื่ออนาคตดีขึ้นเราไปทำกรรมเก่าไว้อะอาจารย์หนูไปทำกรรมเก่าอะไรไว้ทำไมหนูถึงมีความทุกข์แบบนี้แก้กรรมเก่าได้ไหมที่ทำไปแล้วทำให้มันเบาบางกว่านี้ได้ไหมชีวิตจะได้มีความสุขกว่านี้เห็นไหมเราคิดแต่จะแก้เรื่องเก่าๆแต่หลักคำสอนพระเจ้าให้เราแก้ปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้ เพราะตอนนี้เราอยู่ตอนไหน อยู่อดีตหรือเปล่าไม่ใช่อนาคตไหมไม่ใช่แต่เราอยู่ปัจจุบันขณะ การจะแก้อะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตเราต้องแก้ตอนนี้ เช่นเรามีสันดานชอบโกหก เราจะแก้สันดานการโกหกของตัวเองต้องแก้ตอนไหนตอนนี้เวลามีคนมาให้โกหกเรื่องนี้โกหกไหม ไม่โกหกเนี่ยแก้แล้ว แก้ที่การกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจแก้เดี๋ยวนี้ตอนนี้อนาคตดีไหมดีแน่นอนเพราะอะไรเราแก้ปัจจุบันขณะนี้เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ น้ำโกโก้แก้วเนี่ยหวานเกินไปแก้ยังไงดี วิธีการแก้ที่ปัจจุบันทำยังไงอ่ะวางไว้ก่อนแล้วกันให้น้ำแข็งมาละลายหน่อยนึงเดี๋ยวความหวานจะน้อยลงแก้ปัจจุบันหรือยังแก้ปัจจุบันเพื่ออะไรให้อนาคตดูดกาแฟหรือดูดโกโก้แก้วนี้เข้าไปจะได้ไม่หวานมากเกินไปเพราะอะไรเรามองเห็นโทษแล้วว่าโทษของแก้วเนี้ยมันหวานมากเกินไปกินไม่ได้หรอกงั้นเราต้องการกินน้อยลงด้วยการวางไว้ก่อนแก้ไขปัญหาด้วยการยังไม่กินแล้วสร้างเหตุปัจจัยด้วยการปล่อยให้น้ำแข็งละลายให้ผสมกับน้ำตาลคนให้เข้ากันมีความจืดเล็กน้อยน้ำตาลหวานลงเล็กน้อยแล้วดูดเข้าไปอร่อย พอเวลามันเข้าใจแบบนี้เห็นแบบนี้ก็ชัดเจนสามารถแก้ไขความทุกข์ได้ในปัจจุบันเมื่อกินเข้าไปหวานพอดีทุกข์ไหมไม่ทุกข์และมีความสุขในปัจจุบันเพราะการสร้างเหตุของปัจจุบันขณะนี้จึงมีผลได้ดีต่อไปในอนาคต ดังนั้นการแก้ปัจจุบัน ผลของปัจจุบันก็คืออนาคตที่จะเกิดขึ้น ปัจจุบันทำดีอย่างไร อนาคตย่อมได้ผลอย่างนั้น ปัจจุบันทำเลวอย่างไร อนาคตก็ย่อมได้ผลแบบนั้น ทำกรรมดีผลออกมาในอนาคตย่อมดีทำกรรมเลวผลออกมาในอนาคตย่อมเลวทำทั้งกรรมดีกรรมเลวผลของอนาคตย่อมทั้งดีทั้งเลวปะปนกันไปทั้งคู่ เห็นปะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหาหมอดูร่างทรง ไม่จำเป็นต่อชีวิตและเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระลำบากลำบนเอาเงินเอาทองไปให้คนอื่นแล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย วิธีการแก้ไขง่ายที่สุด พึ่งตนเอง โดยอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนคือหลักเหตุผลและความจริงนำหลักเกณฑ์หลักการเหตุผลและความจริงนั้น กลับมาแก้ตัวเองในปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้